สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะนำเสนอนะครับแนวทาง3ตัวบนนะครับแนวทาง3ตัวบนโดยใช้สูตรใหม่นะครับแนวทาง3ตัวบนนะครับสถิติตั้งต้นก็ วันที่16พฤศจิกายนนะครับผมนะปี64นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับผมจะเลื่อนไปอย่างช้าๆนะครับว่าจะ หลุดงวดอะไรนะครับ ก็มาหลุดวันที่1กุมภาพันธ์65นะครับก็คือหลุดเลข3นะครับหลุดเลข3นะครับคือสูตรนี้นะครับก็วันที่17ก็ดับอยู่นะครับผมนะก็มีตัวเลขด้วยกันนะครับผมนะ มีตัวเลขที่ซ้ำกันด้วยนะครับผมนะก็มาดูวันที่1มีนาแล้วกันนะครับผมนะ1มีนาก็จะมีตัวเลข5นะครับซ้ำกันนะครับก็จะเป็น ผมจะเรียงแบบนี้นะครับ3 4 5 8นะครับ3 4 5 8อันนี้คือ หลักร้อยนะครับมาดูหลัก10นะครับหลัก10ก็ เหมือนกันนะครับวันที่16พฤศจิกายนนะครับนะก็มาหลุดงวดล่าสุดนะครับ เลข9 1 0นะครับมาดูวันที่1มีนานะครับผมนะก็จะเป็นตัวเลขที่ซ้ำกันก็5และ4นะครับก็จะเป็น1 2 4 5 6 1 2 4 5 6นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนก็หลุด นะครับ หลุด2งวดติดเลยนะครับผม นะครับหลุด2งวดติดเลยนะครับก็จะมาดูในส่วนของ1มีนานะครับผมว่ามีตัวเลข03468 9นะครับผมนะ034689นะครับ ก็ผมจะคัดให้แบบนี้แล้ว เห็นแบบนี้นะครับอันนี้คือดับหลักร้อยนะ ดับหลักร้อยผมใช้สูตรใหม่นะครับสูตรใหม่นะครับ หลักร้อยก็จะเป็น3 4 5 8นะครับ1 2 4 5 6 0 3 4 6 8 9อันนี้คือหลักหน่วยนะครับก็คือ110หน่วยนะครับ ผมนะ เป็นดับนะครับดับนะเด่นก็ 0 1 2 6 7 9และก็หลัก10ก็จะเป็น0 3 7 8 9หลักหน่วย1 2 5 7นะครับอันนี้คือเด่นนะครับฝั่งนี้เป็นเด่นนะครับผมนะ เด่นฝั่งนี้เป็นดับนะ เด่นดับ มาดูหลักร้อยนะครับหลักร้อยต้องเป็นเลขคี่นะครับหลักร้อยต้องเป็นเลขคี่ นะครับ ก็ เลข1นี้ตัดออกไปเลยนะครับเลข1กับเลข 3และเลข5นะครับ ฉะนั้นเลขหลัก ร้อยต้องเป็นเลข7กับเลข9นะครับนะ7กับเลข9นะครับเดี๋ยวดูย้อนหลังคลิปก็ได้ครับผมหลักร้อยคู่คี่นะครับนะไปดูนะครับผมนะ ย้อนหลังและก็ บนนี้ดับ6ดับบนทุกหลักนะครับนะ6ดับบนทุกหลัก นะครับ ก็จะได้เลข ตัวไหนบ้างนะครับตัวไหนบ้าง หลักร้อยเป็นเลข7 0 3 7 8 9 0 3 7 8 9นะครับก็จะใช้ <coughs> ขออนุญาตนะครับผม <coughs> ผมจะใช้เลข เดี๋ยวนะครับหน่วยล่างอยู่ไหน หน่วยล่าง ดับล่างทุกหลัก นะครับเลขดับตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งนะครับหลัก10ตัดเลข6นะครับ และก็เลข2หน่วยบนต้องตัดเลข2เพิ่มนะครับ อันนี้นะครับหน่วยบนนะครับตัดเลข2เพิ่มนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งหน่วยบน ตัดเลข2เพิ่มนะครับผมตัดเลข2ตัดเลข6ไปแล้ว หลัก10แล้วก็ตัดเลข3ในส่วนของหลักหน่วยบนซึ่งมันไม่มี นะครับ ก็ หลัก10หลัก10หลักหน่วย หน่วยบนต้องตัดเลข4เพิ่มตัดไปแล้ว หลัก10ตัดได้แค่นี้ สักครู่นะครับผมนะ ตัดได้แค่นี้ครับ นะ เดี๋ยวจะเขียนให้นะครับผมเดี๋ยวเขียนให้นะ0 1เขียนตัวนี้ดีกว่า0 1นะครับผมนะ0 1 0 5 0 7นะครับ3 1 3 5 3 7 7 1 7 5 7 7 8 1 8 5 8 7และก็9 1 9 5 9 7นะครับได้แบบนี้นะครับจับคู่แค่2ตัวก่อนนะจับคู่แค่2ตัวก่อนทีนี้ผมจะใช้เลขดับมาตัดนะครับ เลขดับมาตัด นะครับ 98 43 87 87ผมตัดนะครับผมนะ87ผมตัดนะครับ ตัด87ตัด76 77 65 09 43 54 65 76 98สักครู่นะครับผมนะเดี๋ยวผมเลือกให้นะครับผมนะในกลุ่มนี้นะที่จริงมันอันนี้คือดับตรงนะครับเลข10เนี่ยแต่ตรงนี้มันคือเด่นนะถ้าเหมือนมันซื้อกลับจะกลายเป็นเด่น นะครับ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น1 6 6 1 2 7 7 2 3 8 8 3 9 4 4 9 0 5 5 0 50ตัด ตัวนี้นะครับตัวนี้นะ0550นะครับตัด เพิ่ม7 7 7 9 7 9 7นะครับ มาดูเลขตารางนะครับนะเลขตารางก็จะมี97นะครับ วิ่งบน <coughs> บนและล่างมี7กับ8นะครับ7ให้เน้นไปที่เลข7กับเลข8นะครับผมนะ7กับเลข8 7กับเลข8ที่จะมาบนนะครับผมขอเน้นไปที่เลข7นะครับ7กับ8ก่อนนะครับ7ตัวไหนมี ส่วนตัวนี้ดับนะครับนะ ก็จะมี07 37 71 75แล้วก็มาเน้นที่เลข8ด้วยนะครับที่เลข8อันนี้ครับผมนะ อันนี้นะครับอันนี้คือบนนะครับเมื่อจับคู่ <coughs> ขออภัยครับผม0 0 7 07ก็จะเป็น907นะครับ ก็จะเป็น907 707ก็มาได้นะครับนะ707 907 37ทีนี้37 37ก็จะเป็น737 937นะครับ71 <coughs> ขออภัยครับผม71 71ก็จะเป็น 7 7 1 9 7 1 7 5 7 5 7 7 5 7 7 5 9 7 5 7 7 7 7 7 7 7 7 9 7 7แล้วก็8 1 9 8 1 9 8 1นะครับ ไม่มีเลข7นะครับ981เลข7ไม่มาคู่กับ นะครับ981 981มาดู985 985นะครับเป็น985นะครับไม่มีเลข7หลักร้อยไม่ใช่เลข7นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของ97นะครับ97ก็จะเป็น997 797นะครับ997 797อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูในส่วนของเลขหลัก10ก่อนนะครับเลขหลัก10ก่อน มันออกวันที่ เท่าไหร่ หลักร้อยหลักสิบ ร้อยหลักสิบ หลักสิบต้องตัดเลขอะไรเพิ่มเลข5เลข2เลข6เลข9เลข6เลข9ก็ตัดไปแล้วนะครับ หลักหน่วยตัด8 3 9 5 2 9 8 3 9 5 2 9ตัดเลข5ออกหลักหน่วย7 9 3 7 9 3 7 9 3 7 9 3 7น่า9 3 7 7 3 7นะครับ ให้เน้นไปที่ตัวนี้ครับผม9 3 7 7 3 7นะครับ9 3 7 7 3 7อันนี้เลขวิ่งประจำวันนะครับผมนะก็น่าจะมีนะ ก็น่าจะมีนะครับ7 3นะจะมี3กับ7อะไรประมาณนี้ และอีกชุดหนึ่งนะครับนะอีกชุดหนึ่งนะครับนี่ ก็จะมีเลข7นะครับ ก็คิดว่า น่าจะวิ่ง7ได้นะครับบนนะบน7น่าจะมานะครับผม ยังคงอยู่หรือเปล่านะครับ7นะครับ7นะครับหรืออาจจะมาทั้งบนและล่างยังคงอยู่นะครับ7 เดี๋ยวจะให้ดู มันออกวันอังคารหรือเปล่า นะครับ457 457สักครู่นะครับผมนะ457เดี๋ยวผมดูเอกสารประกอบนะครับแป๊บหนึ่งครับผม73305วันพฤหัสหรือเปล่า วันอังคารนะครับ73305วันอังคารนะครับวันอังคาร วันอังคาร57 75ก็น่าจะมีโอกาสนะครับ75วันอังคารวันอังคาร นะครับก็75 75แบบนี้ครับ937 737นี่แหละ นะครับให้เน้นไปที่ตัวนี้ อันนี้ผมดูในส่วนของวันอังคารมันออกวัน ข้างขึ้นข้างแรม นะครับ น่าจะเป็นวันข้างขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ให้เน้นไปที่วงกลมแล้วกันนะครับ ก็ให้เน้นไปที่37นะครับ37นะครับ737หลักร้อยต้องเป็นเลขคี่ผมคิดว่าน่าจะเป็น2ตัวนี้แหละ7และ9นะครับผมนะแล้วก็ ถ้า07ไม่น่าจะใช่นะครับก็ตัดได้นะครับนะ ตัดได้ก็จะถ้าให้เน้นก็จะเป็น37นะครับ37โอเค อีกตัวหนึ่ง นะครับถ้าเน้น2ตัวนะครับ97ก็มาได้นะครับผมนะ37เนี่ย อันนี้หลักๆนะครับแล้วก็ ถ้าตัวกันก็จะเป็นเลข ไอ้พวก8575อะไรเงี้ยนะครับเนี่ย ก็คือให้เน้นไปที่2ตัวนี้ครับผม นะครับ97 797 997นะครับ คือตัวนี้ นะครับนี่4ชุดนะครับก็คือ37นะครับ97นะครับ ถ้า2ตัวก็จะเป็น37 97ก็ถ้าชอบ77หรือว่า75 71 81 85ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับนะ สามารถนำไปใช้ได้เดี๋ยว จะให้ดูอีกครั้งหนึ่งในส่วนของเลขเด่นนะครับเลขเด่น ประจำวันออกวันอังคารนะครับโอ้75ก็มีนะเนี่ย <laughs> ระวัง 75 ด้วยครับผมระวังนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ระวังด้วย นะครับนี่ นะครับ 75 นะครับ ก็ระวังด้วย 71 นะครับ คิดว่าน่าจะมาล่างหรือเปล่านะครับนะ 7117 เนี่ย นะครับ ให้ระวังเลขล่างนะแต่มันก็มีบนอยู่ นะครับ 71 เนี่ย ผมให้เน้นไปที่เลข 7 แล้วกันนะครับนะให้จับคู่กับอะไรนะครับ ให้เน้นไปที่เลข 7 นะครับ 7 7 7 อยู่หลักไหนก็ช่างนะครับ ส่วน 8 ให้เป็นตัวรองนะครับ แต่ ถ้าจะ ให้ เน้นเป็นพิเศษก็จะเป็น 3 7 9 7 นะครับ แต่ให้ระวัง 7 นะครับ <laughs> ระวัง 7 มาดูในส่วนของ เลขดับ วันอังคาร อันนี้มันเฉพาะล่าง โอเคครับ สรุปแบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นชุดใหม่นะ ก็เป็นแค่แนวทางนะครับ เดี๋ยวผมชี้ก่อนนะ 1 2 3 4 นะครับ 1 ตัวที่ผมวงกลมไว้ก็ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ หรือว่าท่านไหนไม่ชอบก็ให้ผ่านนะครับ ถ้าท่านไหนมีเลขตรงใจที่ผมวงกลมก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับผมก็ให้ระวังเลข 7 นะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ